นิยายเสียงเรื่อง ใครปล่อยไอ้พวกนี้มาบำเพ็ญเซียนวะ บทที่ 11 เข้าสำนักเรียนวิชา ยอดเขาประตูสวรรค์ตำหนักเซียนบรรพกาลลู่หยางนั่งท่าทางสง่างามรอคอยอาจารย์มาถึงด้วยความเคารพ ในตำหนักเซียนบรรพกาลเงียบสงัดไร้ธุลีควันธูปลอยละล่องทำให้จิตใจสงบ ลู่หยางสังเกตเห็นในตำหนักมีป้ายวิญญาณ3ป้าย เป็นของเซียนบรรพกาลเทพเกอหยวนและเซียนห่านไห่ตามลำดับ ทั้งสามท่านนี้ลู่หยางล้วนรู้จัก พวกท่านมีความหมายพิเศษต่อสำนักเหวินเต๋า 120,000 ปีก่อนเซียนบรรพกาลออกจากวัดเต่าและตั้งสำนักของตนเอง สร้างสำนักเหวินเต๋าขึ้นตอนนั้นเซียนบรรพกาลเป็นเพียงผู้บำเพ็ญธรรมดา ในดินแดนกลางมีผู้มีวิชาเท่าท่านไม่ต่ำกว่า 8,000 คน ดังนั้นตอนก่อตั้งสำนักเหวินเต๋าจึงเป็นเพียงสำนักเล็กๆ 100,000 ปีก่อนโลกวุ่นวาย สำนักเหวินเต๋าได้อัจฉริยะผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่ง หากพูดถึงพรสวรรค์การบำเพ็ญ ท่านยังไม่ติด 50 อันดับแรก แต่ท่านมีสมอง เก่งเรื่องผูกมิตรรักษาน้ำใจ และยังได้รับพรลิขิตฟ้าท่านผงาดในยุควุ่นวาย คล้อยตามกระแสยุคสมัยยืนอยู่แนวหน้าของยุค รุ่งโรจน์ไร้เทียมทานวิชาก็หาผู้เทียบได้ยาก ท่านมีสมญาว่าเทพเกอหยวน สำนักเหวินเต๋าเฟื่องฟูในมือเทพเกอหยวน ก้าวขึ้นเป็นสำนักใหญ่อันดับต้นๆ ในยุคนั้นในงานฉลองครบ 20,000 ปีของสำนักเหวินเต๋า มิตรสหายมากมายมาร่วมแสดงความยินดี ท่านถือโอกาสนี้ร่วมกับผู้ทรงพลังสูงสุดอีก4ท่านกำหนดชื่อ 5 สำนักใหญ่ ขึ้นได้รับการยอมรับจากผู้คน ในโลกไม่มีสิ่งใดยั่งยืนนิรันดร์ ไม่มีความรุ่งโรจน์ที่คงอยู่ตลอดไป ผ่านไปอีก 50,000 ปีสำนักเหวินเต๋าอ่อนแอลง ผู้อาวุโสในสำนักล้วนแต่ใกล้สิ้นอายุขัย หรือไม่ก็ตายอย่างผิดธรรมชาติ ผู้ที่จะรับมือสถานการณ์ได้มีน้อยนัก ศิษย์ในสำนักก็ไม่มีใครเก่งกาจ ตกอยู่ในสภาพขาดช่วงถึงขั้นมีข่าวลือว่าจะหลุดจากการเป็นหนึ่งใน5สำนักใหญ่ คงเป็นเพราะสำนักเหวินเต๋ามีพรลิขิตฟ้าจริงๆ วันหนึ่งผู้อาวุโสสำนักเหวินเต๋าออกไปปราบมาร ช่วยเด็กคนหนึ่งในซากปรักหักพัง พากลับมาสำนัก จากนั้นก็พบว่าเด็กคนนี้เป็นอัจฉริยะการบำเพ็ญที่หาได้ยากยิ่ง เด็กคนนั้นก็ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง วิชาก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว 2-3 ปีก็กลายเป็นผู้ทรงพลังขั้นข้ามพิบัติที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคนั้น เด็กคนนั้นมีสมญาว่าเซียนห่านไห่ คนรุ่นหลังเรียกท่านว่าบรรพบุรุษผู้ฟื้นฟูสำนักเหวินเต๋า สืบทอดความรุ่งโรจน์ของสำนักเหวินเต๋ามาอีก 50,000 ปี จนถึงทุกวันนี้ ศิษย์พี่ใหญ่อาจารย์ของพวกเราอยู่ที่ไหน ลู่หยางละสายตาจากป้ายรอในตำหนักครึ่งค่อนวันก็ไม่เห็นใครนอกจากศิษย์พี่ใหญ่ อาจารย์กำลังเข้าสมาธิอยู่ในช่วงสำคัญของการบำเพ็ญออกมาไม่ได้ข้าจะรับศิษย์แทนอาจารย์สอนเจ้าบำเพ็ญ ก่อนเริ่มบำเพ็ญจริงๆข้าจะแนะนำสายของพวกเราให้เจ้าคร่าวๆ อาจารย์ท่านมีกฎน้อยมากขอเพียงไม่ทำเกินไป ไม่ผิดจารีตประเพณีไม่ทำให้สวรรค์และผู้คนโกรธแค้น ท่านล้วนไม่ยุ่ง แต่เกณฑ์ของข้าสูงกว่าท่านหน่อย สิ่งที่ท่านไม่ยุ่งข้าจะยุ่ง ใต้อาจารย์มีศิษย์4คนนอกจากเจ้ากับข้า เจ้ายังมีศิษย์พี่1คนและศิษย์พี่หญิง1คน คนหนึ่งอยู่ดินแดนพุทธตะวันตก อีกคนอยู่เขตปีศาจทางใต้ไม่ค่อยกลับสำนักยากที่จะได้เจอพวกเขา เมื่อเจ้าบำเพ็ญสำเร็จมีโอกาสได้ท่องยุทธภพ อาจจะได้พบพวกเขาส่วนตอนนี้ หยุนจือหยุดครู่หนึ่ง หยิบภาพวาดหมึกดำ3ภาพออกมา วางเรียงกัน เป็นภาพอาจารย์ศิษย์พี่รองและศิษย์พี่สามที่ลู่หยางไม่เคยเจอ ในภาพทั้งสามคนยิ้มอย่างมีความสุข อาจารย์ผมขาวโพลนแววตาไม่ขุ่นมัวเหมือนคนแก่ทั่วไป ดูเหมือนผู้สูงส่งที่ชอบเล่นสนุก ท่องไปในโลกมนุษย์ ศิษย์พี่รองยิ้มอ่อนโยนคิ้วคมตาหงอ่อนโยนดังหยก ศิษย์พี่สามมีเสน่ห์นับหมื่นเป็นหญิงงามที่ทำให้บ้านเมืองล่มจม อาจารย์สั่งไว้เป็นพิเศษว่ารวมเจ้าแล้วสายเรามี5คน การที่พิธีรับศิษย์มีแค่เจ้ากับข้า2คนดูเหงาเกินไป อาจารย์จึงเตรียมภาพวาดของพวกเขา3คนไว้ ให้แทนการอยู่ร่วมพิธี ลู่หยางมองศิษย์พี่ใหญ่แล้วมองภาพขาวดำที่วาดสมจริงจนราวกับมีชีวิตที่วางอยู่รอบๆและกำลังจ้องมองเขารู้สึกหนาวสันหลังอย่างประหลาด เหมือนศิษย์ทั้งสำนักตายหมดเหลือแค่เขากับศิษย์พี่ใหญ่2คน ตรงหน้าลู่หยางปรากฏธูปวิเศษ3ดอก เป็นศิษย์พี่ใหญ่ส่งมาให้ นี่คือธูปส่งใจสามารถส่งความในใจออกไปได้ จุดธูป3ดอกให้อาจารย์จะส่งความรู้สึกขอบคุณและเคารพของเจ้าไปถึงท่าน จุดธูปวิเศษ3ดอกปักลงในกระถางธูปเล็กๆหน้าภาพอาจารย์ ขอบับอาจารย์เป็นสักขีพยานอาจารย์ผู้เจริญขอศิษย์คารวะ ตอนนี้ยิ่งเหมือนใหญ่ เมื่อเสร็จพิธีรับศิษย์ลู่หยางลังเลถาม ศิษย์พี่ใหญ่แม้จะถามเช่นนี้จะไม่สุภาพแต่อาจารย์ยังมีชีวิตอยู่จริงๆใช่ไหมขอรับ ลู่หยางกลัวว่าศิษย์พี่ใหญ่จะยิ้มเย็น พูดว่าอาจารย์สิ้นผู้นำปิดเป็นความลับความลับนี้เจ้าก็รู้เสียแล้วปล่อยเจ้าไว้ไม่ได้ หยุนจืองงงวยไม่เข้าใจว่าทำไมลู่หยางถึงถามเช่นนี้ แน่นอนว่ายังมีชีวิตอยู่ ข้าเห็นคะแนนสอบของเจ้าที่เขาถ่ายทอด จุดลมปราณในร่างกาย ตำแหน่งเส้นลมปราณจำได้แม่นยำ คัมภีร์พื้นฐานก็ท่องและเขียนได้ ดีมากความขยันเรียนรู้ของเจ้าควรค่าแก่การชมเชย ต่อไปเริ่มบำเพ็ญจริงๆ ลู่หยางได้ยินถึงตรงนี้ใบหน้าเผยรอยยิ้มตื่นเต้นฟังอย่างตั้งใจยิ่งขึ้น ในที่สุดเขาก็จะได้เริ่มบำเพ็ญ การบำเพ็ญจริงเริ่มต้นศิษย์พี่ใหญ่เริ่มต้นด้วย นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าสอนศิษย์ เจ้าก็เป็นศิษย์ครั้งแรกพวกเราสองคนต้องเกรงใจกันหน่อย แต่เจ้าก็ไม่ต้องกังวลมากข้าเตรียมพร้อมสำหรับวันนี้อย่างดี หยุนจือวางขวดยาเล็กๆเรียงแถวติดชื่อยาไว้ลู่หยางเคยได้ยินชื่อ ยาสร้างเนื้อสร้างกระดูกขาวที่ฟื้นคนตายให้เป็นขึ้นมาได้ ยา7ชั้นแห่งพุทธะหนึ่งในอนุกรมการสร้างบุญกุศลของดินแดนพุทธ ช่วยชีวิตคนหนึ่งเท่ากับสร้างพระเจดีย์7ชั้น ใครกินยา7ชั้นแห่งพุทธดินแดนพุทธก็จะได้บุญกุศล1ส่วน ยา9วัฏสงสารในวงการบำเพ็ญมีคำกล่าวว่าตาย9ครั้งแลกชีวิต1ครั้ง มียาพวกนี้ลู่หยางอยากตายก็ยาก ฝึกลมปราณต้องฝึกร่างกายก่อนแม้เจ้าไม่เคยสัมผัสการฝึกร่างกาย พวกเราก็เริ่มจากศูนย์ หยุนจือวาดมือฉีกอากาศหยิบโอ่งน้ำขนาดใหญ่2ใบออกมาจากมิติเก็บของ ฟังเสียงโอ่งกระทบพื้นทุ้มหนัก ในใจลู่หยางกระตุกมีลางสังหรณ์ไม่ดี ผู้ฝึกกระบี่ต้องมีจิตกระบี่และกำลังแขน ดังนั้นการฝึกร่างกายต้องเน้นฝึกกำลังแขนก่อน ข้าจะสาธิตให้ดูครั้งเดียวเจ้าดูให้ดี หยุนจือเหยียบขอบโอ่งทั้งสองข้าง ราวกับเดินบนพื้นราบ จากนั้นใช้มือข้างเดียวจับขอบโอ่งอีกใบ ยกขึ้นเบาๆ แล้วปล่อยก่อนโอ่งจะตกถึงพื้น ก็เปลี่ยนมืออีกข้างจับขอบโอ่ง ทำซ้ำไปมา เคลื่อนไหวลื่นไหลดั่งสายน้ำทำให้คนดูเพลิดเพลิน ถ้าไม่คิดถึงความรู้สึกของแขนวิธีนี้ก็ฝึกกำลังแขนได้จริงๆ ทำได้ขนาดนี้ก็พอ หยุนจือวางโอ่งลงพูดเรียบๆ ลู่หยางกลืนน้ำลายอย่างหวาดหวั่น ไม่ต้องยกก็เห็นว่าโอ่งนี้สูงครึ่งตัวคน เอาเขาใส่ลงไปในโอ่งกลบด้วยทรายก็ยังเหลือที่ โอ่งใหญ่ขนาดนี้ต้องเล่นให้หมุนติ้ว ลู่หยางก้าวใหญ่ๆเข้าไปกลั้นหายใจใช้มือเดียวยกโอ่งทำท่าทางทั้งหมดในคราวเดียว ยกไม่ขึ้น เขาใช้สองมือออกแรงสุดกำลังที่มีโอ่งจึงขยับอย่างไม่เต็มใจเป็นการบอกว่าลู่หยางพยายามแล้วจริงๆ จบบท หากผู้ฟังท่านใดพบคำที่อ่านผิด อ่านแปลกๆ สามารถคอมเมนต์ให้แก้ไขได้นะครับ เพื่อไม่ให้เสียอรรถรสของผู้ฟังทุกท่าน